ไม้กวาด เฮ็ด
สาน 20 บาท ขยะ 60 จ้า
เฮ็ดใหม่ๆ สดๆ เฮ็ดกับนี่ ขายกับนี่
ซื้อเท่าถุงหนึ่ง
แน่นอนขนาดเลยครับ
ยัง โอ้ย ยาสูบ
เพิ่นนั่งเฮ็ดอยู่แนวนี้เลยครับ มานั่งเฮ็ด มานั่งสร้าง มานั่งผลิตอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวซื้อกิน
เฮ็ดอยู่นี่ ขายอยู่นี่ นี่ครับ
บอกว่า เว้านักเลงอยู่ได้
แน่นอนหลาย เฮ็ดไปนำ ขายไปนำเนาะ ทำไปด้วย ขายไปด้วย
ขวดละ 30 มัดละ 10 บาท
เนาะ โอ้ คล่องขนาด แมงจีซอน แมงจีซอนเริ่มมีแล้วเนาะ กุ้งราชคฤห์ กุ้งราชคฤห์ แมงจีซอน โอ้ ตัวใหญ่ๆ งามๆ เขียดน้อย เขียดโม่
เขียดโม่ค่ะ เขียดโม่ เขียดตาแอค่ะ
เขียดโม่ เขียดตาแอ ขาค่ำแล้ววะ โอ้ ประเภทปลา ประเภทนก มีทั้งปลาทั้งนก นกอีหยังล่ะแนวนี้ นกเป็ด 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 ปลาดุก ปลาค่อ มีเบิดเอาโลด ปลา ประเภทปลา มีตั้งแต่ปูแต่ปลา ปลาดุกปลาค่อตัวใหญ่ๆ หอยอันซ่อน หอย หอยก็ตัวบักใหญ่เนาะ หอยโพดไป หอยก็ใหญ่ๆ นี่บ่โลละ 100 โลละ 100 โลละ 100 หอยบักใหญ่ หอยใหญ่ๆ
สดดีครับ สดดี
ข้าวโพด
รับประกันความหวาน
ข้าวโพดต้ม รับประกันความหวานแล้วอะ <laughs> รับประกันความหวาน
ได้งามนะครับพี่ครับ
ข้าวโพดในงามๆ สวยๆ แล้ว ฝักบักใหญ่บักใหญ่เนาะคน
สวนบ้านเฮาครับผม
ข้าวโพดแบบงาม มีแล้วเนาะ แมงจีซอนนี่เนาะ เริ่มมีแล้ว ตัวบักใหญ่ซ้ำนะ โอ้ย ตัวบักใหญ่แมงจีซอน
ได้กินพร้อมกระเด็ดยอด
นี่ครับ สำหรับไผมักแมงจีซอนก็มาหากินเด้อครับ มาหาซื้อกินอยู่ตลาดนัดครับ มีหลายโพด
เอาผักเด้อจ้า 10 บาทเด้อจ้า อย่างละ 10 เด้อ
ตัวใหญ่ๆ แมงซอนเป็นตัวใหญ่โพด ถั่วดิน กุ้ง กุ้งใหม่ๆ สดๆ
โลหนึ่งก็ได้บักหลาย
กุ้งยังตีงงแงงงงแงงอยู่ เป็นกุ้งเป็นปลา อาหารแบบบ้านๆ เนาะครับ ปลาค่อใหญ่ พูน หอมแดงงามๆ 3 โล 100 นี่ครับ ขายผัก ขายพริก ขายขี้ยาง หมากบก หมากบกลาวคั่วแล้วเด้นี่เนาะ
คั่วก็มี
คั่วก็มี คั่วก็มี บ่คั่วก็มี ลาวว่า ลาวคั่วไว้เรียบร้อย
คั่วก็มี บ่คั่วก็มี
คั่วไว้เรียบร้อย ขี้กระบอง ขี้ตก ขี้ยางคือเก่าครับ ปลา เขียด กบ มีคือเก่า มีฮอดเขียดแห้งหั่นนี่
เขียดลวก เขียดลวก
เขียดลวกบ่ <laughs> บ่เขียดแห้ง เขียดลวกแล้ว เขียดลวก โอ้ ลาวลวกไว้เรียบร้อย เขียดลวก
40 บาท
40 บาทบ่หั่น 40 บาท เขียดลวกแล้ว โอ้ เขียดจ่านี่ก็มีหลายเนาะ เขียดจ่า เขียดทราย เขียดโม่ หมากหอย หอยน้อย หอยใหญ่ นี่ครับ มีเบิด ปลาแก้ว ปลาข่อใหญ่ๆ นี่ครับ ก็สำหรับฝั่งนี้ โซนนี้ก็เป็นอาหารทะเลครับ เป็นพวกกุ้ง พวกกุ้ง พวกหมึกนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ สวยๆ นะครับ เป็นหมึก เป็นปู เป็นหมึก เป็นปู เป็นหอยนะครับ หมึกสวยๆ นี่ครับ หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ หอยคาง หอยบ่คางแล้ว
10 จ้า
เนี่ยล่ะ แมงจีซอนบ่
บ่ครับ แมงก้นตุงครับ จีซอนก็มี แกมๆ กันอยู่
แมงก้นตุงเหรอ แมงรวม
แมงรวมครับ แต่ว่าแมงอันนี้มันสิหลายกว่า
แมงก้นตุงเหรอวะ
จาน 20 บาท ขะยา 60 จ้า
แกมเหล้าครับ ได้กินเปลือกคือจั่งในแตงโมเนี่ย
แมงก้นตุง ผมก็ฮู้ว่ากินเป็นได้แมงอันนี้
เอามาขายเลย นี่
นี่ครับ เป็นพวกไข่นกทา เป็นนกทา เป็นบักหอย
มีแมงกล้วยแข็งนำด้วย
แมงนั่นแหละ
นี่หอยเนาะ
บักหอยสายบัวครับ
สายบัว หอยสายบัว โอ้ นี่ครับ ไม้กวาด เฮ็ด
จาน 20 บาท ขะยา 60 จ้า
เฮ็ดใหม่ๆ สดๆ เฮ็ดกับนี่ ขายกับนี่
ซื้อเท่าถุงหนึ่ง
แน่นอนขนาดเลยครับ
ยัง โอ้ย ยาสูบ
เพิ่นนั่งเฮ็ดอยู่แนวนี้เลยครับ มานั่งเฮ็ด มานั่งสร้าง มานั่งผลิตอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวซื้อกิน
เฮ็ดอยู่นี่ ขายอยู่นี่ นี่ครับ
บอกว่า เว้านำเด้งอยู่ได้
แน่นอนหลาย เฮ็ดไปนำ ขายไปนำเนาะ ทำไปด้วย ขายไปด้วย
ขวดละ 30 มัดละ 10 บาท
โอ้ คล่องขนาด ต้องซื้อว่าคนเคยเฮ็ด นี่แหละครับ คันถ้าคนเคยเฮ็ดก็จะคล่องครับ
ไม้กวาด ไม้กวาด
เฮ็ดวับๆ เลย
จาน 20 บาท ขะยา 60 จ้า
แน่นอน แน่นอน